สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการราชรถมาเกย 12 ราศีกันอีกแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาพูดกันถึงชาวราศีเมถุนครับสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนั่นเองครับ เขาบอกว่าชาวราศีเมถุนครับเป็นคนที่มีบุคลิกคนช่างจินตนาการสูงชอบความสนุกตื่นเต้นเร้าใจมีความคล่องแคล่วว่องไวชอบแสวงหาความรู้และมีโลกส่วนตัวสูงครับและสำหรับชาวราศีนี้เขาบอกว่าเป็นคนขี้เหงาและขี้เบื่อใช้ตังเก่งครับอ่อนไหวง่ายและรักอิสระสุดๆเลยทีเดียวครับ ด้วยเพราะชาวราศีเมถุนมีโลกส่วนตัวสูงที่ไม่มีใครเข้าไปได้ง่ายๆแต่ถึงแม้พวกเขาจะโลกส่วนตัวสูงขนาดไหนพวกเขาก็จะขี้เหงาและขี้เบื่อครับ รถที่เหมาะกับชาวราศีเมถุนจึงเป็นรถประเภทที่ขนาดพอเหมาะแต่แรงและเร็วที่จะพาพวกเขาท่องไปในโลกแห่งจินตนาการและสุดตื่นเต้นเร้าใจได้ดีครับ มาเสริมดวงความปลอดภัยกันต่อด้วยยางรถยนต์ Roadx รุ่น RX Motion U11 ครับซึ่งเหมาะกับรถยุโรปและรถหรูนั่นเองเป็นยางรถยนต์ประเภท UHP เป็นยางนุ่มเงียบซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างสมรรถนะที่สูงที่ผสมผสานความสะดวกสบายเข้าด้วยกันกับความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงคุณสมบัติใช้กับรถเก๋งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลและรถยนต์อเนกประสงค์นั่นเองครับ อย่าลืมติดตามชมราชรถมาเกย 12 ราศีกันนะครับมาดูว่าคราวหน้าเราจะเอาคำทำนายของราศีไหนลัคนาใดมาบอกเล่ากันต่อนะครับผมมาดูกันว่าราศีไหนใช้รถประเภทอะไรเหมาะและถูกโฉลกกับคุณบ้างติดตามชมกันนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ